ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด อยู่ที่ว่าลูกศิษย์เรียนจากใครและเรียนที่ไหนนะคะ同学们上课เราเรียนบาบากำลังสอนภาษาจีนลูกศิษย์กำลังเรียนภาษาจีนอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังเรียน มามามาหาเก้าอี้นั่งให้เรียบร้อย และฝากเข้าใจให้เป็นสีแดงให้เราซื้อก่อน แล้วตั้งใจเรียน ใครที่ไม่เข้าใจ ขอให้เรียนไม่ได้เรื่อง <laughs> มารู้สิครับคำที่หนึ่งครับเตวัน短信信短信นะครับ短信แปลว่าข้อความสั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น你可以给我发短信或者打电话แปลว่าอะไรครับรู้สึกครับ你คือคุณ可以คือสามารถ给คือให้给我发短信คุณสามารถที่จะส่งข้อความให้ฉัน或者แปลว่าหรือไอ้ยะรู้สิครับเราจะมีคำถามครับรู้สิครับ或者แปลว่าหรือใช้กับประโยคบอกเล่ามันมีคำหนึ่งใช่ไหมครับที่แปลว่าหรือแปลว่า or คืออะไรนะที่อะไรขาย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 ใครรู้คำนี้ครับใครรู้ถือว่าเก่งมากพิมพ์ในคอมเมนต์เราจะอยากรู้จังเลยว่าใครรู้คำนี้ที่แปลว่าหรืออีกคำหนึ่งอ่ะที่ใช้กับคำถามอ่ะพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะครับนะอ่าเราจะไม่เฉลยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยทีหลังโอเคนะฮะ打电话หรือโทรให้ฉันนะคุณสามารถที่จะส่งข้อความมาก็ได้หรือไม่ก็โทรหาฉันก็ได้ครับเพราะฉะนั้น短信แปลว่าข้อความสั้นนะครับคำต่อไปครับรู้สึกครับเตวิ对คือว่า话对话对话นะฮะแปลว่าบทสนทนาครับหรือสนทนากันก็ได้ครับตัวอย่างเช่น这个对话很简单我能听懂啥意思啊同学们这个คืออันนี้对话คือสนทนา很คือมาก简单คือง่าย这个对话很简单ไอ้สนทนาเนี้ยมันโคตรง่ายเลยอ่ะ我能听懂ฉันฟังเข้าใจนะโอเคนะรู้สึกครับเรียบร้อยไหมครับนะสำหรับประโยคนี้对话สนทนาครับคำที่สามครับรู้สึกครับเตวี对โมอีอันเมียน对面啥意思啊ตรงข้ามตรงกันข้ามนะฮะ对面里面外面上面下面左面右面左边右边也可以对吧同学们เก็ตนะไปต่อครับ我家就在学校对面同学们啥意思呀我家คือบ้านของฉัน就คือก็在คืออยู่学校คือโรงเรียน对面คือตรงข้าม我家就在学校对面บ้านของฉันก็อยู่ตรงข้าม โรงเรียนเลย โอเคไหมครับลูกศิษย์ครับ เพราะฉะนั้น对面แปลว่าตรงข้ามครับ对话แปลว่าบทสนทนา短信แปลว่าข้อความสั้น ลูกศิษย์ครับ ใครที่เรียนถึงตรงนี้แล้วตั้งใจเรียนอยู่ฮะฟังถึงเราจะพูดถึงตรงนี้ ขอให้ลูกศิษย์พิมพ์หมายเลขสอง สามตัวเข้ามาที่คอมเมนต์ให้เราจะรู้ก่อนว่าลูกศิษย์คนไหนตั้งใจเรียน เราจะชื่นใจ เราจะสอนเราตลอด นะฮะ สำหรับลูกศิษย์คนไหนที่เราซื้ออยากจะเรียนกับเราซื้อจังเลยอ่ะเพราะเราซื้อเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลใช่ไหมถูกต้องใช่ นะฮะและเราซื้อเชี่ยวชาญในการสอน HSK มากสอนมา สิบห้า ปี สอนน้องๆคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คนครับนะมากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์สอบผ่านทุกคนครับ นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นลูกศิษย์คนไหนต้องการติว HSK เรียน HSK นะคะสถาบันBUBUGAOกับเราชอาลีบาบาเท่านั้น นะคะเพราะเราชอาลีบาบา นะคะสอนมา สิบห้า ปี สอนลูกศิษย์เข้าสอบ HSK มากกว่า หมื่น คน โดยเฉพาะสถาบันของเราอยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วจัดตั้งขึ้นมาเพื่อสอน HSK เท่านั้น เราใช้เรียกว่าเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากล รองรับโดยสหรัฐอเมริกา จีน และไทยนะครับคุณจะไม่เรียนกับคนเก่งและผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ลูกศิษย์จะไปเรียนกับผู้ใด นะฮะ นะไม่ว่าลูกศิษย์อยู่ แพลตฟอร์มไหน เราจะเชื่อลูกศิษย์ฉลาดมากพอที่จะติดต่อเข้ามา ถ้าลูกศิษย์อยากจะเก่งภาษาจีน คอร์สของเรา หนูต้องสมัครครับ แล้วเจอกันในคอร์สครับ สวัสดีครับ